สวัสดีครับช่องยิ้มแล้วรวยได้มาหอปู่ชีปะขาวนะครับเนาะรอบ แต่สั่งแต่เช้าเลยครับก็มาช่วยงานของเสี่ยจวนเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นได้มา แก้บนแก้บาแก้บนกับปู่ตาปู่ชีปะขาวนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อครับก็ตามเบิ่งว่าปู่ตามื้อนี้เพิ่นจะให้แนวทางทางไหนเนาะครับเนาะก็ตามเบิ่งครับปู่ตาเพิ่น ล่ำเพิ่นร้องเพลงเราลองล่ำทำเพลงแล้วเพิ่นสิมีตัวดีๆให้เฮาบ่ครับก็ติดตามรับฟังรับชมมึงนะครับเด้อครับกับ สังเกตเบิ่งไม้เบิ่งมือของเพิ่นเพิ่นสิใบ้ให้เฮาตัวใดครับหาลางเที่ยก็บอกตรงๆบ่ได้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อสวัสดีครับ
ให้หู มีแต่ตำนั้นเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแย
ปู่ตาเฮาได้ลงแล้วนะครับได้ลงส่งแม่ครูแล้วนะครับเนาะแม่ปู่ตาเพิ่นสิมามวนลำ
ง สีมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาคโค
มาเต้นแก้บนใจ ยินดีครับเสี่ยจวนเพิ่นนะครับเนาะ
ผู้ที่ครองบาดาลเสื่อมดานมาแล้
ครับก็เสี่ยกับปู่เฮาได้ลงแล้วครับ องค์ปู่ตาเฮาได้ลงแล้วนะครับเนาะก็
ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิ่งคือหินแต่ง
ติดตามรับฟังรับชมไปนำกันนะครับเด้อ ครับว่าปู่ตาเพิ่นสิให้แนวทางบ่มื้อนี้ครับก็ติดตามรับฟังรับชมไปนำกันครับ
ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นผู้เพียนดอกไม้ใบสีแต่งามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง
เบิ่งลีลาการเต้นของปู่ตาเฮานะครับเด้อเบิ่งไม้เบิ่งมือเพิ่นเพิ่นจะ ครับบางเที่ยเพิ่นก็สิใบ้หวยเฮาก็เบิ่งมือใบ้เบิ่งมือปู่ตาเพิ่นนะครับเด้อ
เอาเด้อคันว่าโยทองโยตองใบตองปิวแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวะบูชาเป็นใบสีพาคนในพอนำคุณคำ โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่สุริยาศรีพรหมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว ทุกแห่งใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไป อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงนำคำเอาคำจาโอนอ่อนถวายแล้วจัง
เบิ่งมือปู่ตานะครับเด้อโปรดสังเกตมือปู่ตาเฮานะครับเด้อว่าปู่เพิ่นสิใบเลขให้ตัวใดครับ
จังก่อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วน เทียบให้กายเทียบแฟงกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังถึงคอ
เบิ่งอ้าวยกแล้วครับยกแล้ว 52ครับ 52 52 53เด้อครับเด้อโปรดสังเกตเบิ่งมือครับปู่เพิ่นสิกำกับปั้นบ่มื้อนี้ นี่คือปู่ตาเฮานะครับเด้อ โปรดสังเกตเมื่อปู่เพิ่นสิใบหวยเฮานะครับเพิ่นจะให้โชคให้ลาภครับ
โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาค
สู้ขึ้น 2นิ้วครับ ครับ2นิ้วกับ5 นิ้วเด้อครับเด้อครับก็52 53ครับก็ตามนั้นนะครับเด้อ
ตาผู้บารมีขอให้ปู่สุริยาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
ที่เด็ดของปู่ตาครับมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี
ลงออบน้อมส่วนธรรมปู่พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย
เบิ่งมือองค์ปู่เฮานะครับเนาะ
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำสาองค์อ่อนถวายแล้วจังฟอนจังฟอนโยย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกพระรำถวายให้ปู่ฟังถึงคอ
เบิ่งมือสังเกตมือปู่เฮานะครับเด้อสังเกตเบิ่งมือปู่ตาเฮาครับครับ ครับยกมือขึ้น5นิ้วแล้วก็2นิ้วนะครับเด้องอลง3นิ้วครับก็โปรดสังเกตเบิ่งตามนั้นนะครับเด้อครับ สังเกตเบิ่งมือปู่เฮานะครับเด้อเพิ่นสิใบหวยเฮาเป็นตัวใด ครับก็ตามนั้นเนาะครับเนาะปู่ตาเฮาได้ครับเพิ่นม่วนหลายครับครับ เอาแล้ว ตามนั้นนะครับเนาะ นะครับ
มันเอาไปตีนะ อันนี้เขาเอิ้นว่าอะไร
52ปู
ป้าแม่
7ติปู
อันนี้ว่าอีหยัง
4ครับ จบข่าวก็คือ54นาะครับเนาะ ปูก็จบข่าว54นาะครับเนาะ54 74บ่
754ครับ
754นะครับเด้อเป็นแนวทางของปูเขานะครับเนาะ
754ครับ
ตัวเก่าตัว
754
754นะครับเด้อเป็นแนวทางของปูตาเฮาครับ754ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทางช่องนะครับเด้อปูเฮาได้ใบมือกันแล้วครับบ่ต้องคิดยากกันตัวเดียวท่านครับย่างขึ้นหัวเลยครับ
ว่าพอถอ เป่านั่งพอถอเป่านั่งถ้านั่นพอคือว่าเพียงเอาเขาเป่ามั่นเนาะ เอาว่าแบบ เขาว่าจังสี่ เขาว่าจังสี่ ได้กินได้ละแนวสักการะบูชาเทวบุตรเทวดามารับรู้เป็นทักษิณพยาน หัวหมอกหัวหมูก็ได้กินได้หัวหมูถี่หัว หัวหมูถี่หัว หัวหมูที่หัว มีเครื่องดื่มห้ากระถาง มาเครื่องดื่มห้ากระถาง เลยเรียกหัวหมูกระดาษ ได้แล้วล่ะ นั่งกองกองแห้งไรล่ะ ก็ว่าท่านใดจักไม่จักไม่ นั่งรถเกียบแห้งว่าท่านใด
ยิ้มแล้วรวย
อีนั่งหนักมาแห้งว่าไรค่ะ
ยิ้มแล้วรวยได้ไปปู่
ยิ่งแล้วเรื่อยว่าท่านใด
คันได้อยู่เด้อครับถ้ากินแล้วรวยก็ได้
มหาเฮงแล่นนำเขาบ่ล่ะปู่มหาเฮง
แต่ว่าอีนั่งหลาพอคือได้ ไปแล้วนี่
โอ้
ได้ฉันตัวไปนั่งผีพอได้
อะไร
ไปแล้ว ได้รู้จักได้รู้จักไปหาเรียก ตัวหน้ามีตัวไหนรู้จักบอก
จ้าปู่
เลขหน้าถามตัวรู้จักไหม
ไม่รู้จักจ้ะ
ไม่รู้จักต้องถามสิ
จ้ะ รอให้ปู่บอก
กำลังอารมณ์ดี
ใส่ชุดรอ
ข้างหน้า มันชุดหล่อนะ
จ้า
มันชุดหล่อ
ชุดหล่อ
ว่ามันเข้าอะไรคะ
ขัดดอกไม้สีแดงเลยปู่
ชุดแดงแล้ว
โอ้ปู่
ชุดแดงแรงฤทธิ์งามค่ะ
เน็บดอกไม้แดงงามงามปู่
ดอกไม้ก็แดง
จะได้งามงามกัน
ดอกไม้แดงก็สวยนะ
จะเอาอย่างว่าใช้หัวใช้หาง
ตากระแดง
ใช้แค่ชุดแดงกับพ่อ หัวจะเสียเอาดอกไม้ว่าใช้ให้พ่อ ว่าแต่คือผีว่าตัว ไปใช้ดอกไม้วัน เอามาปาก เอาเป็นค่ะ ไปหน้าสามตัวมีทางไหนมีอะไรอยู่ข้างหน้ามีห้า รักห่างอยู่ข้างหน้าน่ะไปหาอยากเอาเมาส์มาตัวกัน
มีหาเอาเมื่อว่าจัง
โอ้ยปู สิได้หาเบิ่งในกระเป๋าดอกค่ะปู
ไม่หาดูด้านหน้าเด้อ
ตัวที่หนึ่ง โอ้
แต่ว่าเลขท้ายสามตัวเยอะอันไหนมันเยอะท้ายอันไหนมันเยอะท้ายพอพิจารณาดูกัน เลขท้ายสามตัวเอาเบิ่งข้างท้ายกันแล้ว เลขท้ายสามตัวมีเก้า ไม่เก้าแล้วเลขท้ายสามตัวมีเก้าตัวท้าย
เขาอยู่ไทย
เก้าสุดท้าย
เก้าเยอะท้ายเลขท้ายสามตัวมีเก้าเยอะท้าย เลขหน้าสามตัวมีห้า
เก้าสุดท้ายก็มีดอกปู
นั่นแหละผู้ใดว่าไรไอ้เบิ้งไอ้ทางเบิ้งลูก ทางหน้ามีห้าทางหลังมีเก้า
ข้างหน้ามีห้า
ท้ายสามตัว บอกเราจะเลขเก้าเยอะท้ายมัน
เป็นหาเก้าบ่ปู
เอาแล้วได้ผิดคิด แม่นว่าแม่นเอาเบิ้ง
ว่าแม่แม่
แม่นว่าแม่นเอาเบิ้ง ได้ยื้อพอใจเย็นๆได้ทุกคน แต่ว่าก้าวไปมันไม่ได้ทุกคนนะพ่อ เปลี่ยนให้ไหมเลยเขาว่าเปลี่ยนก็ยังว่ะ มันก็สิเปลี่ยนได้สิ พ่อกับไปท่องว่างดังเนี่ย เขาหาจังผ่านเลย
เอามือไปแง่ไว้ปู
เดี๋ยวถึงจัดการให้เรา บอกก่อนว่าได้เขาถึงได้นี้
จ้า
อย่าเบาแห้ง เบาแห้งได้แต่เก้าแปดนั่นแหละ
จ้า
เขาว่าตายโตเนาะ
จ้า
เขากับเบาแห้งได้ขันตัว เพราะว่ามันไม่มีความเสี่ยงหรอก เก้าแปดว่ามีความเสี่ยงบ้านเลขที่หาใจถึงมีความเสี่ยงว่าพอ หาใจถึงมีความเสี่ยงว่าพอ เริ่มสงสัยเราได้สวายนอนกัน
โอ้ยแม่นแล้วพ่อสงสัยแต่โดนแล้วว่าสิถามอยู่
หาใจถึงมีความเสี่ยงว่าพอว่ามีความเสี่ยงนะ ว่ามีความเสี่ยงดิ เด็กเพ้อเวอร์ไปเบิ้งค่ะผู้ใดว่า ลอกไปดิจะลอกไปเบิ้งค่ะ ไปช่องเบิ้งเด้อ ไปช่องว่างๆเลยน้ำเลย
รู้มาสามตัวหน้าบ่ปู่
ถามเอาหน้าห้าเกตของแท้อยู่
เออ
โอ้โห
เพราะว่าหามาก่อนเนาะสามตัวหน้าเนาะครับเนาะ
แม่ไอ้หลี มาหาแท่งคือฉลาดใช่ไหม เต็งก็มา เรียนฉัน เรียนฉันก็มาเรียกว่าหาให้
เรียนชั้นแล้วบ่พ่อ
อืม
ได้อื้อ
หน่วยได้เป็นหัวหน้าห้องตัวซั่น
ได้เป็นหัวหน้าห้องแล้วล่ะ
โอ้หมาเฮงเป็นหัวหน้าห้องแล้ว
เรียนหัวหน้ามันค่ะ เพราะว่าคือมันตอบค่ะ
เออ
ไหนตอบค่ะไปอยู่หางแถวคนเนาะ
เออ
เท่าหลายทั้งท่าน ตอบกับว่าท่านคิดกับว่าท่าน ทะลุพ่อทะลุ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 พ่อ มือนี่เป็นจังไหนพ่อมึงมือฉันวันไหนมือนี่วันที่เท่าไหร่
วันนี้
26
วันที่เท่าหกว่า
จ้า
อันพ่อนั่นนะมันวันสิ้นเดือนของมือนี่พวกเราคนสงสัยดิ
อืมแม่นละพ่อ
เคยตั้งชื่อ ถามว่าแม่นมือนี่ว่าแม่นดิ
อืมเจ็ด
ว่าแม่นได้เคยตั้งชื่อ ถามคือตั้งชื่อว่าแม่นมือนี่ดิ
มันแม่นวันที่1 4 โมงแลงบ่พอ
ถูกต้อง
โอ้ได้เป็นหัวหน้าอีกแล้วบัดนี้
หัวหน้ารองมาอีกแล้ว
โอ้
มาอีกแล้วหัวหน้า
ผู้ใดเฒ่าได้เป็นหัวหน้า
พ่อมาทางเปิด
บ่ทันได้อยากเป็นดอกค่ะปู
ขึ้นแล้วมาลูกหางแถว
จ้า อยู่หางแถวกับปู
สรุปก็คือ อย่างนี้
ครับ
7
แล้วก็อย่างนี้
5
แล้วก็อย่างนี้
754นะครับเด้อ
7549ไปเดี๋ยว
98จบข่าวอีกครับ4 โมงแลง
แต่ว่าหลายหลายตัวว่าจะได้หลายตัว
75498นะครับ
เขาได้บอกนี่ละว่าหักบอกไปเรื่องแบบเสียเสีย
ก็ยัง 98 คือเก่านะครับเนาะ
ไอ้นั่งหลาว่าคู่ขอหลายหายได้รถพ่อหายมือนี่ก็หายรถเขาถือว่าท่านไป
อืม
แต่ว่าเกิดอารมณ์ดีเพราะว่าไม่ชุดไปว่าใช่
ถูกปัดตัวงามเนาะพอเนาะ
งามหรอเนาะ
งามครับ
คนผู้รอใช้นะกับตั้งใจ
ก็ยังคือเก่านะครับ 794
ใช้หนังงาม ธรรมดา
ครับ754
ท่าเต้นก็งามเด้พอ
โอเค
98 89ก็ยังคือเก่านะครับ
ว่าถวายมากับเป็นว่าเป็น
โอ้ยบ่แล้วพอเอ้ยต้องเบิ่งพอเต้นแล้วเนาะ
หันถวายมาไปเต้นคือเขียดตาบา เนาะเขียดตาบาขาง่ายๆเป็นคือพอว่าอะไร ว่าอะไรแบบว่าอะไรแบบถวายมาเบิ่งค่าทักมา ที่พ่อว่าเป็นคือพอแบบทั้งเกิดเบิ่ง
ใครเนี่ยแต่ยอดเนาะพอ
หันยอดใช่หันเอาท่าเต้นกลาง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 ว่าเขียดตาบา ว่าเป็นท่า เอาเอาจังท่านละ
โอ้ยอายท่าเต้นเจ้าของเด้
ครับผม
ครับผม
ครับ
เอาหายไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานแล้วลูกแล้ว
สาธ
สา
หายใจ
ุ
ธ
ทุกผู้ทุกคนุ
สาธุสาธุ
ฟังคำสอนวาดเรา ฟังคำสอนวาดเราเก็บเก่ากะบอมา เพื่อนน่ะ
เออ
ลงเลยนะปูมื้อนี้
มาล่ำมาจังทัน
อ๋อลงไปแล้วมื้อนี้
ต้องว่าไร ฟังคำสอนวาดเรา เก็บเก่ากะบอมา ก็ว่าจังทัน
อืม
เอาจังซั่นล่ะปู
เอาจังทันเก่าเนาะ
จ้า
อืม
บ่ต้องเปลี่ยนปู
เพราะว่ามันมีรางวัล
รางวัลที่หนึ่ง
เอาพอร่ำทื่อๆดิ
<laughs>
พอร่ำทื่อๆเหมือนจะใช้ทื่อรอ ว่าฉีลงแล้วดิยังใครเราลงได้
เอา <chuckles>
ฟังคำสอนว่าเรา เก๊เก่ากะเรา ว่าแม่นะฟังคำสอนว่าเรา เก้าเก กะบอกว่า ก็ลงยากกว่า
<chuckles>
เอาลงง่ายๆดูปู่
ฟังคำสอน ฟังคำสอนป้าเต้า เกตเก่า ที่เรามา น่ะ
อืม
ลงไหน
โอ้ได้แล้วบ่พ่อนี่
ลงไหน
<chuckles> ลง
มาว่าจังจ้ะ
ลงง่ายเนาะพ่อเนาะ
คือลงง่ายเด้อ
น้ำลงก็ลงง่าย
อืม
ว่าทางไป
ไฟกระตุกปู
ว่าทางไปเนาะ
ดับสนิทเลยบ่ปู
ทางปลาจังจ้ะ มันเป็นน้ำมันอย่างน้ำเก่าไปนั่นน่ะ
อืม
มันเขาได้ฆ่ากันนู่น ตกลงกันว่าอะไรเถียงกันได้เก้าไปกับเก็บเก่า
เอาตัวมันบด นั่นน่ะปู
ก็เถียงกันอยู่จังซี่แหละ
อืม
เพราะว่าเราถ้าลงกันอยู่กันหลังว่า
เขาได้ค่าสร้างมาปู
ตัวไหนสิชนะล่ะพ่อเจ็ดเก้า
เถียงหน้าเถียงหลังนะว่าพอเขาว่าสิตัดสิน
โอ้ตัดสินซะพ่อ
เอาให้มันแล้วจะเป็น
ตัดสินมื้อนี้ล่ะปู่นี่ได้ไปหาซื้อไว้
เก้าเก็บเก้าเก้าแปดนี่ว่าเถียงกัน จักสิจังไหนวะค่ะ
ใส่กัน
เก้าแปดมากันนะ
เอาใส่กันทั้งสามตัวเลยปู
เอ๊ะเก้าแปดทำมันแบบว่า
จ้า
ว่าคือฉลาดใช่ไหม
อืม
จากว่าจังไหนกะว่าเนาะ
<laughs>
ไอ้ขับกูจะของเขา กูชื่อตัวไรกูว่าตัวนั้น ว่าคือว่าจัง
เออ
ว่าเราอีนั่งสมพ่อ
เออ
อีนั่งสมพ่อมาเถียงพอไหม มันต้องไปโตได้เพราะมันว่าให้ออก ว่าเขาเสียให้ออกทิพย์ทีว่าอีนั่งสมพ่อ มันต้องออกทิพย์หาเพราะมันว่าไหมเถียงกันพอ อันนั้นว่าเขาว่าให้ออกว่าให้ออกกันยังว่าเอาถือไว้เสียจังไหนก็ไปเผาไปทิ้งไปพอ กันยังว่าเขาว่าออกมาทิพย์ทีแม่อีดีคอเอ้ยว่าจ้ะ เต้นกอดกันครับว่าคุณพึ่ง ทีทีออกอีหลีออกอีหลีว่าจ้ะ ก็มันออกอีหลีไปว่ากันจังว่า ไปไม่คือกัน ถึงว่าเถียงให้ออกของแต่ของว่าแม่นบ้าง ผู้ออกก็ผึ่งก็ไกลๆว่ามันออกก็หนึ่งดิ ออกก็ไกลๆตรงนี้
จ้า
แต่ว่าพองานเก่าเดี๋ยวพอ บักไก่ที่ไหนพ่อไป เถียงกันไปเถียงกันมาเถียงหน้าเถียงหลัง98 89 98 89ให้ออกไปเถอะอ้าวว่าคือเก่า
อืม
เขาว่าคือเก่ามาไหมเขาว่าคือเก่า
เฮ็ดจังไดก็บ่เปลี่ยนบ่ปู่
เขาว่าเงาเรียน พ่อดันคืนทุกพ่อดันว่าเก่าเก๊เก๊เก่าว่าอะไร ว่าให้ว่ากัน เอาว่าให้ก็เอาตามนั้นนะ
ครับ
มันจำเป็นนี่เขาว่า
ครับผม
เอาบังคับให้มันออกว่าอะไรแบบนี้
แบ่งคนละครึ่งก็บ่ได้บ่ปู
แบ่งคนละครึ่งได้ยุ98เขาจ่ายครึ่งเดียว
โอ้
ได้จังสันนี่
เอ
เขาจ่ายครึ่งเดียว
เอาแต่คนละครึ่งอีหลี
ลูกก็คิดว่า97.5ไปซั่นนะ
เอาแบ่งครึ่งว่าได้
โอ้แบ่งจั่งซั้นบ่ได้เนาะปู่เนาะ
แบ่งแบบนั้นว่าได้ ก้าวไปจ่ายครึ่งเดียวเขาว่า
อืม
มันเป็นตั้งแต่เขาแบ่งครึ่งแบบนั้น
จั่งใดก็บ่ได้
แต่เชื่ออายุปักเสียจนหาที่กับของแท้อยู่ได้
ของแท้มาปูของเสี่ยจวน
ครับผม
ของแท้เจ้าดอก ได้เจ้าดอกได้เจ้าดอกเอาไว้อย่างพ่อเอาคดีแล้วว่าขั้นว่าหายร่างบ้านแต่ถือว่าได้กินอีกว่าถือว่า
แม่นครับพ่อ
<laughs>
ลูกหลานก็พอได้
ครับ
มีโชคนำคือกันนะ
แม่ลูกหลานก็ถือได้ห่วงบุญกันนะลูกเนาะ
ครับผม
ครับ
เอาตั้งท่านนะเนาะ
สาธุปู่สาธุสาธุเด้อปู่
754 754 98เหมือนเดิม
ครับผม
75498เนาะปู่เนาะ
อายุอีกแห้งแล้วลูกเรา
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุปู่
5 4 9
อันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่ตาปู่ชีปะขาวรอบ เที่ยงหลังจาก เสี่ยจวนเพิ่นได้เฮ็ดเสร็จสิ้นพิธีนะครับปู่เพิ่นก็ได้รำเสร็จสิ้นพิธีเพิ่นก็เลยลงมาได้ขึ้นหอเพิ่นนะครับเพิ่นก็ให้แนวทางตามนี้นะครับเนาะครับก็บ่หนีจากอายุเสี่ยจวนคือเก่าแหละครับ754 54 45ครับ ครับก็9889ครับ79แถมมาเด้อครับเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทางช่องครับครับช่องยิ้มแล้วรวยเรารวยเด้อครับเด้อครับผู้ใดบ่ยิ้มบ่รวยครับแนวทางปู่ตาเพิ่นให้มื้อนี้ก็มีตามนี้แหละครับเด้อครับก็คืออายุเสี่ยจวนครับ อายุเสี่ยจวนก็754 54 45นะครับเด้อ9889 79ครับอันนี้ก็เป็นเลขปู่เพิ่นนะครับเนาะเพิ่นให้แนวทางว่าเสี่ยจวนเพิ่นมาบนมาบากันบ่ให้ออกของเพิ่นครับว่าเพิ่นก็สิบ่ให้กินอีกเนาะครับก็ตามนั้นนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทางช่องนะครับเด้อสวัสดีครับ